มเหสีจะกลิ้วไหมเนี่ย ไม่ได้ดั่งใจเลย เออ สวยดอกนี้ อาหารน่ากินมาก เอ้ย323 บาททุกคน เอ้ย มาอีก เออ สวย อุ้ยถ้าลงทุกดอกแบบนี้คือเลิศอะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเซนส้มสมหวังเดี๋ยววันนี้เราพามาเล่นเกมในค่าย PG ของเรานะคะ ชื่อว่าเกมงานเลี้ยงของราชินีเนาะ เกมนี้แอดเคยเล่นไปแล้วนะ รอบนึงเคยเอามารีวิวให้ดูแล้วเนาะครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะบวกดีอยู่นะรอบนั้นอ่ะ วันนี้พกทุนมา500นะคะ เบท20 บาทละกันทุกคนค่ะ จัดไปจ้า จะเกลือไหมเกมนี้เดี๋ยวมาดูกัน รอบนี้เนาะเรากลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ทุกคนค่ะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เฮ้ย 240 ทุกคน ดอกเมื่อกี้สวยมาก 318 บาททุกคนค่ะ บวกขึ้นมาแล้วค่ะ คือเลิศอะทุกคน อาหารน่ากินมากเลยทุกคนค่ะ คือแบบเสมือนจริงอะ ปูอัดเขาอะไรเขา กิมจิเอยอะไรเอย ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ มาเป็นสมาชิกเดียวกันกับครอบครัวเรานะคะ กับค่ายยูฟ่า747 คลิกลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์แรกได้เลยค่ะทุกคนค่ะ มีเกมให้เลือกเล่นมากมายมากกว่า 5,000 เกมเลยนะคะทุกคนค่ะ หรือถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย วายอ่ะสวยดอกนี้296 บาททุกคน ลงมานะ scatter จะลงไหม อุ้ยไม่ลงอ่ะแต่ยังได้อยู่ทุกคน A มาจ้า อันนี้ไม่น่าลงนะทุกคนค่ะ โอ้ยไม่ลง ก็ยังดี382 บาททุกคนค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วเนาะ สวยงามนะดอกเมื่อกี้ลงมาอีกจ้าอ่ะสวย อ่ะสวยงาม ขออีกตัวเถอะ scatter อุ้ยไม่ลงทุกคน มเหสีจะกลิ้วไหมเนี่ย ไม่ได้ดั่งใจเลย เออสวยดอกนี้ อาหารน่ากินมาก เอ้ย323 บาททุกคน เอ้ยมาอีก เออสวย อุ้ยถ้าลงทุกดอกแบบนี้คือเลิศอะ393 บาททุกคน เพิ่มมาอีกแล้วจ้า1,000 กว่าบาทแล้วทุกคนค่ะ ทุน500เนาะ ครึ่งครึ่ง เออสวย เอาอีกสิ มาจ้า เบ็ดเสร็จเท่าไหร่จ้า31 บาทนะเมื่อกี้เนาะ เอาสิ มาสิ เออ ยกห้องเครื่องมาเลยนะจ๊ะมเหสีของเรา เลือกอาหารทานได้ตามใจเลย เออ นั่นแหละสวยงาม เอาอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะ จะได้รู้เนาะว่าคลิปหน้าแอดจะเอาเกมอะไรมารีวิวให้ดูนะคะทุกคนค่ะ ส่วนมากแอดจะเล่นแต่เกมของค่าย PG นะ ชอบธีมเกมของเขาอะสวย เออ สวยงาม เบ็ดเสร็จเท่าไหร่คะ เท่าไหร่แล้วทุกคน1,000 กว่าบาท ได้อยู่ เออ สวยเคมาจ้า34 บาททุกคนค่ะ เพิ่มมาอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เลิศอยู่นะเกมนี้กลับมาซ้ำอีกรอบก็ไม่ผิดหวังอีกแล้ว